บรรยากาศเงียบมากครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับเมืองตะลุงผักสดนะครับ คลิปนี้อยู่ที่ ร้านผักของเราเหมือนเดิมนะช่วงเย็นๆ บรรยากาศ โอ้ เงียบจริงๆครับวันนี้ เมื่อวานยังคนคึกคักอยู่ครับสำหรับวันนี้ รู้สึกว่าจะเงียบมาก งานงิ้วยังไม่จบนะครับ งานงิ้วยังเยอะอยู่เออยังงานงิ้วยังเล่นอยู่นะครับ บรรยากาศด้านบนครับ ลูกค้า ลูกค้าก็อาจจะมาเป็นเป็นชุดนะครับ บรรยากาศด้านบนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านล่างบ้างครับด้านล่างเป็นยังไงบ้าง นะครับ ด้านล่างโอ้โห ของเพียบเลยเยอะแยะ ดูพี่น้อง วันนี้เอ่อเป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันที่ยี่สิบนะครับวันที่ยี่สิบตุลาคม นะในช่วงเย็นๆนะครับ วันที่ยี่สิบตุลานะครับ บรรยากาศอ่ารู้สึกว่าจะของนี่เหลือเพียบเลย นะครับ อืม ของเหลือเยอะแยะมากมายครับ นี่เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่มแล้วครับ เสียงดนตรีเสียงเพลงในศาลเจ้าก็ยัง ดัง นะครับปึ้งปัง หรือดังแรงนะครับ บรรยากาศด้านล่างนะครับ ในบรรยากาศบนร้านเราก็จัดของนี่เต็มเปี้ยเลยฮะ แต่ของของด้านด้านล่างยังเต็มเหมือนเดิมนะครับด้านบนก็ขึ้นเต็มแล้วนะ ของด้านล่างขึ้นเต็ม อ่าของด้านบนก็เต็มด้านล่างก็เต็มนะครับ
เอามาแล้วนี่เลยครับ
เอามาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้
โอ้กำลังกำลังไลฟ์สดใช่ไหม
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ